มันมา
ยี่สกเถอะ
ตกนวลจันทร์
เฮ้ย
ก่อนดิ
พี่เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป คนนะวันนี้ ออกทริป meeting นะครับหมายนี้เป็นหมายสดนะครับไม่ใช่ว่าอ่อยอะไรนะครับ
นี่ครับนะ
โอ้ปากกากินกลางคืนเฮ้ย เต็มปากนะวันนี้นะตะกร้อจิ๋วนะฮะ
ได้เลยพี่
เนี่ยฮะตะกร้อจิ๋วนะครับ ลูกเมื่อเช้านี่เลยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆ เพื่อนๆนักตกปลานะครับวันนี้ผมจะมาตกปลานะครับ2 วันอีก1 คืนนะครับวันนี้ก็มาถึง ก็บ่ายโมง กว่านะครับก็มาเจอพี่อ้วนนะครับ ก็ โดนเลยครับวันแรกนะเอาถ่ายไหม โอ้โหไม่ตอนนึกว่าจะถ่ายติดตอนออกอะเมื่อกี้เนี่ย พี่อ้วนโดนฮะ มาครึ่งวันครับวันนี้
ไปนู่นเลยเฮ้ยยาวอ่ะ
เลี้ยงพี่เลี้ยง แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไรนะฮะแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนวลจันทร์นะยี่สกนะครับ
5 โลวะ
ปิดหน่อยนึงพี่ ยกไว้พี่ตรงนั้นเป็นหลุม พี่อ้วนมาจัดเลยนะครับมือหมาเนี่ยวันนี้บอกให้ลง4 คันแกลงกี่คันวะ5 คัน
นวลจันทร์ว่าขาวเลยเห็นไหม
นวลจันทร์บอกว่านวลจันทร์วันนั้นผมอย่างนี้แหละไม่มีรายการให้สู้อ่ะ
จันทร์ใหญ่
นวลจันทร์บอกแล้ว นวลจันทร์บอกแล้วมันขึ้นหลายรอบแล้ว
คือน้ำเนาะ
ใช่ นี่
เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ
ย้ำครับไม่มีการอ่อยครับมาถึงนั่งตกถามน้องคนนี้ได้เสื้อเงินใช่ไหมน้อง นั่งตกกันเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันกันเอง
เดี๋ยวสิ
พันกันเองพันกันเอง
ไปกันเองเดี๋ยว มันมา
ยี่สกเถอะ
ยี่สกนวลจันทร์
ยี่สกพี่ ยี่สกใหญ่ครับ
จะลากมาเด้อ
ยี่สกครับ นวลจันทร์พี่นวลจันทร์ นวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า5 หรือ 6นะฮะ เพราะพี่เขาจะเป็นเบอร์7เองครับ มันก็จะ ปิดเบรกหน่อยพี่ โอ้ยใสแล้วนู้นแต่ใหญ่ เกี่ยวข้างนี่เอง
ต้องลงอ่ะมันตื้นเกินต้องลงนะ เราต้องลง
พอแล้วพี่พอแล้ว นวลจันทร์นวลจันทร์ใจเย็น ไม่มีการอ่อยฮะซัดกันเลยนะครับผมไม่ต้องมานอนค้างอะไรด้วยครึ่งวันได้เล่น ดีดน้ำหลายรอบจัดครับวันนั้นผมก็แก้มือไม่ได้ฮะวันนี้ก็จะมาแก้มือจะโดนไหม ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นฮะ พี่อ้วนมาหมั่งฮะวันนี้ไม่มาผมไม่โดนเนี่ย
ไม่มาไม่โดนแล้ว
เป็นไง หมดไปกี่ถุงเนี่ย
เบ็ดมันเล็กด้วย
หมดไปกี่ถุงเนี่ย ใจเย็นพี่ใจเย็น ลองเลยครับลองเลยขอบคุณครับแน่แก้ว
2 โลได้ไหม
ไอเรานึกว่าไซส์
ไม่เบ็ดมันเล็กด้วยอ่ะ
คุยซะอย่างเยอะ 4-5 โล
เบ็ดมันเล็กด้วยดิ
เกาะข้าง
โอ้โหเบ็ดเบอร์ 7
เห็นไหมมันออกตั้งแต่ตอนนั้นหรอกกิ๊กกิ๊กตอนแรกอ่ะ โอ้โหรอครับนะ
แล้วเมื่อกี้อะไรลั่น
มันพันกันไงพี่ที่มันหนักๆอ่ะ
พันเลย
โอเคหลิวต่อ หล่อแล้วมีสายล่ามไหมพี่ เป็นปลาสร้อยเนาะปลาสร้อยหางแดงครับ ตก ชิงหลิวนะฮะเนาะ ระยะก็3.6 เมตรนะครับ ก็พอได้กินอยู่ครับ แต่ของพี่วันนี้จะเป็นปลานวลจันทร์นะฮะไซส์ก็2 โลกว่านะครับ นี่ครับเดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะวันนี้ก็มาครึ่งวันครับได้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ อุ้ยเดี๋ยว ผมลืมวางเหยื่อ <laughs> วางของกันนี่ฮะตัวนี้เลยครับผมเขื่อนป่าสักเด้อ เพราะว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ โอเคครับถ้ามาทั้งวันก็น่าจะมันกว่านี้แหละอันนี้มันมาครึ่งวันแล้วครับเนาะ โอเคครับฝากติดตามด้วยเด้อก็หลังจากนอนพี่อ้วนนะครับ1 คืนผมก็ตกต่อนะครับก็รอ น้ามาตกต่ออีกครึ่งวันนะครับวันนี้ก็มีน้าอุ้ยมาด้วยนะฮะ พอดีจังหวะนี้แกไปตีปลาช่อนเนาะ ไปสอยมะขามเทศของแกแหละครับผมก็นั่งอยู่กับ พี่ๆตกชิงหลิวไปครับก็ได้เรื่อยๆครับช่วงเช้าๆนะครับ ก็ตีเป็นไม้แรกนะครับ
ฮะ
ประมาณไม่ถึง20 นาทีครับ
ยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวดูนะครับว่าลอกมันจะลั่นนะฮะคันที่4นะครับ
เอามาม่ากระโถ
ออกแต่ซ้ายมือนะครับ ผมก็ปรึกษากันแป๊บหนึ่งนะฮะ พอได้ตกวันนี้อุ้ยก็จะอยู่กับผมแค่ครึ่งวันเองนะครับ แล้วก็มีนักเกียรติมานะสมทบก็อยู่กับผมเย็นๆแล้วครับ วันนี้ก็ไม้แรกไปดูนะครับว่าผมโดนปลาอะไรนะครับแต่ ลั่น ดังมากครับตัวนี้ ชอบครับคลิปนี้ครับช่วงเช้าๆนะครับเนาะไม้แรกก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ ก็ตีแต่ก็จิ๋วไปนะครับไม่คิดจะเข้าไวนะครับ ก็ตกชิงเหลียวพลางๆไปก่อนนะครับ ระหว่างต้มกาแฟกิน ก็เนี่ยครับ จังหวะนี้นะครับดูนะครับตอนผมลุกขึ้นนะครับ ไปกินกาแฟกับพี่นะครับนี่จังหวะนี้สุดยอดผมชอบมากนะครับคลิปนี้ดูเลยครับผม
เฮ้ย ก่อนดิ ไปแล้ว เฮ้ย ก่อนดิ ไปแล้ว ไปแล้ว กูเล่นแล้วกูเล่นแล้ว เล่นแล้ว ไหน เราไปจับกล้องมาพี่ด้วย ตังยังอ่ะ
หมายแรกนะครับ เฉยไว้เฉยไว้ ครับไปดูไซส์ครับ ตั้งกล้องแล้วใช่ไหมโอเคได้งัดครับ มันได้งัดไปงัดครับ ดูตัวครับ จันกา ดูครับดูครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
น้อยว่ะ อุ้ยกาใหญ่ว่ะ
ใหญ่ เดี๋ยวครับดูครับตัว ดูตัวครับ ผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว ไม่มีใครเล่นเลยว่ะ ไม่รู้ไปไหนเนี่ย
หมดแรงเลยหูใหญ่เลยอะ
ใหญ่ เฉยไว้ ติดเหลีย อย่าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
กล้องอะตรงๆหน่อย
ดูตัวครับดูตัว เช้านี้ครับเช้านี้
จะไปแตะน้ำเสียงดังสิ
ดูตัวครับดูตัว
เรียบร้อยครับโอ้โหมุ่นไอ้แง่ครับ
ถือดิถือโทรศัพท์
มุ่นไอ้แง่ครับนะ
นี่ ไปนู่นแล้วคาน
เต็มปากโอ้ยเกาะข้างครับ แต่ก็จิ๋ว จิ๋วไหมล่ะบอกว่ามันจิ๋วว่ะ
ลงนี่ไง ไปนู่นเดี๋ยวคนนู่นย้าย
หลุดพอดีเลยถ่ายแล้วก็จิ๋วหน่อย โอเคครับเก็บแต้มก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแต้มหน้าเนาะเดี๋ยวดูตะกร้ออยู่ไหนวะนี่ จิ๋วไหมครับโอ้ไปทางพอดีเลย
ห่างโห มันพันกันด้วยไง
มันพันกัน
เฉยไว้
โอเคนะ เดี๋ยวปิดกล้อง
ก็หลังจากได้ปากกาตัวนี้ไปนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนเหยื่อไม้ที่2นะครับ ก็ขอบคุณนะอุ้ยนะครับ ที่สนับสนุนคันเบ็ดมาแล้วลอกมานะครับ นี่ก็ตีไป ทั้งหมด4คันนะของน้าอุ้ย5คันของน้าอุ้ยให้มาของผม2คันเนาะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ทันไรครับ ก็ของน้าเกียรติก็ออกอีกครับปลานวลจันทร์นะครับ ปลา2ตัวนี้ก็ยกให้เป็น ให้พี่อ้วนเนาะไปทำกับข้าวให้กินนะครับ เป็นแหนม ไม่ใช่แหนมปลาส้ม แล้วก็เป็น ลาบปลากาเนาะ ก็ได้แค่นี้นะครับ ทั้งวันนะฮะ2แต้มนะครับ ไปดูคลิปของน้าเกียรติกันนะครับ
ใจเย็น นักเกียรติโดนครับตอนนี้ ใจเย็นๆนะค่อยๆหมุนอย่าไปอัดแรง ค่อยๆนะค่อยๆนะฮะจะถ่ายที่สูงให้นะฮะ อยู่ค่อยๆหมุนค่อยๆอัดมาค่อยๆอัดมา เห็นไหมบอกจะโดนนะหน้านี้ไม่เหลือครับใจเย็นนะนวลจันทร์แน่นอน น่าเกลียดนะฮะตอนนี้ฮะ ค่อยๆค่อยๆใช้คันนะใช้คันนั่นแหละ โหนมาโหนมาจะพันกันแล้วนะ โหนโหนมาเบ็ดเบอร์อะไร โอเค ไว้ใจได้ นั่นแหละหมุนมาเรื่อยใช้คันงัดค่อยๆงัดนะเปิดเบรกให้มันหน่อยเปิดเบรกให้มันหน่อย เออ
อุ้ยนวลจันทร์
โหนวลจันทร์เว้ยมาเว้ยมาเว้ย แก้วครับวันนี้ฮะ เคยสองของบันนะจากลั่นแล้วหายไปนะฮะ โดนจนได้ฮะ ใส่ดีครับตัวนี้ใจเย็นนะเออนั่นนะเบรกไม่ต้องไปแตะมันนะเบรกปล่อยเลย มันออกปล่อยมันออกไป นี่ฮะโดนแล้วฮะนวลจันทร์นะฮะ ขึ้นทั้ง3 รอบเห็นไหมล่ะ เชื่อยัง ลงแน่แน่ ใจเย็นฮะตะกร้อจิ๋วปะเนี่ย เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน เดี๋ยวอุ้ยช่วยกอมาดิเดี๋ยวพันกันขาด เอามาก่อนเอามาก่อน เอามาก่อนโอ้โหวันจันทร์นะโดนนะวันนี้ ออกทริป meeting แบบมานั่งกินชิวๆนะฮะ1 วันนะฮะสำหรับวันหยุดวันนี้นะครับ นี่ฮะ คนหล่อ2018นะ อุ้ยยกคันขึ้นหน่อยเออ นั่นแหละ ตัก ตักโอเค เอาดีๆเออ สวยเลยนะ สาย3นะตัวนี้เฮ้ย4ป่ะ ไหนดูหน้าดิ กดปลาก่อน เออ
5เถอะ6เถอะ
โอ้7เถอะ
7เถอะ
8เถอะเอา ไหนฮะดูหน้าฮะนักเกียรตินะฮะ นี่ฮะขนาดตะกร้อครับ นี่ฮะนิ้วก้อยนะเนี่ยฮะนี่นักเกียรติใช้ทีมงานเขาใช้กันแค่นี้นะฮะไม่ต้องใหญ่กว่านี้หรอกครับ ใช้ลูกเล็กๆก็พอครับผม ใช่นะฮะ
ก็สรุปว่าครึ่งวันวันนี้นะครับ ก็โดนไป2แต้มนะครับ ผมกับนักเกียรตินะครับ ส่วนน้าอุ้ยก็ขอตัวกลับบ้านนะครับ ก็เลยใส่เสื้อมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็จบคลิปไป นะฮะสำหรับวันที่2นะครับ เต็มวันแต่วันที่โดนพี่อ้วนโดนนะครึ่งวันนะครับ แล้วก็รอน้องๆน้องบีดแล้วก็น้องตีนะครับ มาสมทบก็นอนไปอีก1คืนนะครับ ก็ติดตามคลิปกันต่อเนื่องไปนะครับ อีก1วันนะครับ ก็ดูเอานะครับหมายนี้เป็นหมายสดนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่อยอะไรนะครับ ก็ขอบคุณน้าอุ้ยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะขอบคุณที่เอารอกมาให้ผมใช้นะครับเนาะ เป็นอาบูนะครับ กับคันอาโซเลสนะครับ นี่ครับผลงานที่ได้วันนี้นะครับ ทั้งวันครับ ทั้งหลิวทั้งหน้าดินนะครับ ไปดูคลิปต่อเลยครับ
โดนเว้ย
หลังจากวันนี้นะครับ
ลุ้นกันครับปลาอะไรครับ กดอย่างนี้ครับไม่ใช่ปลากดหรอกน่าจะเป็นปลากดแหละมันกดไง
อีกา
ใช่ไหม
อีกาดำ
กากินกลางคืนบ้าเปล่า
อีกากลางคืน นี่ครับนะ
โอ้ปลากากินกลางคืนเฮ้ย แน่นอนครับเรียบร้อยหน้าคนหล่อโอ้มาใกล้ๆดิ
อยากจะคุยเลยว่ะ
กากินกลางคืนกี่ทุ่มวะเนี่ย
5 ทุ่มครับ
ปลากากิน5 ทุ่มบ้าหรือเปล่า แต่ปรากฏ ปากกากดนี่เองแน่นอนว่ะใส่กระชังไว้น้อง รอพรุ่งนี้ก็ส่งงานกัน ปลากากินกลางคืนครับ
กูไม่เหี่ยวเดียว
ก็หลังจากโดนปลากาไปเมื่อคืนครับ ฝีมือน้องบีด ผมก็ ได้นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เสร็จก็นะ นั่งมัดตะกร้อกันนะครับน้องก็ตกหลิวกันทั้งคืน ไม่รู้ว่าเป็นโดนอะไรตัวไหนมานะครับผมก็อ้าว เห็นอากาศดีแบบนี้ก็เลย ตีเหยื่อทิ้งๆไว้นะครับ ก็ไปดูวิธีการมัดตะกร้อกันนะครับ แต่อากาศดีมากครับยอมรับว่าเขื่อนป่าสักตื่นมาตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ ก็น้องเด็กก็นั่งหลิวไปครับตอนนี้ ผมก็ ตื่นขึ้นมาครับเห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยๆฮะก็เลยนึกได้เอ๊ะ ก็เลยทำคลิป วิธีมัดตะกร้อนะครับเนาะ ก็ไปดูวิธีการกันนะครับเนาะอันนี้ก็คือแบบแนะนำนะครับไม่ใช่มาสอนนะครับเนาะ ไปดูเลยครับผม มือถ่ายคือน้องตีครับก็อยู่กับผมไปครึ่งวันนะฮะวันนี้ก็ ไปชมเลยครับว่าโดนปลาอะไรกันบ้างนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับวิธีมัดตะกร้อจิ๋วและระยะสายที่ใช้นะครับแล้วก็ตัวเบ็ดที่ผมใช้นะครับ ไปชมคลิปกันได้เลยครับผม
เบอร์3นี่ก็จิ๋วเกินไปปะ เมื่อจิ๋วเกินไปเอานี่กว่าเบอร์กลางเนาะ นี่เอาใส่เอ็นนะครับ จะมัดให้ดูนะฮะวิธีการมัดง่ายๆนะฮะปลาเข้าไวๆเด้อ ถ้าปลากำลังเงียบเอาลงเลยครับตะกร้อจิ๋ว ตักเด้อ ถ้าไปคืนอื่นก็ น่าจะใช้ได้นะต้องไปลองดูนะครับ พันแบบนี้เลยนะครับนะ นี่ มัดง่ายๆเนาะ เฮ้ย ตูดบัดตันด้วย
ไป
กำลังมัดตะกร้ออยู่เลยครับ เจ้าหน้าที่เสบียงจะส่งของมาให้รับประทานนะฮะตอนนี้ มัดต่อเลยครับ เสียจังหวะเลยครับ ตัวกลางผมเนี่ย นิ้วชี้นะ จิ๋ววันนี้ก็มีเยอะเลยครับ แต่นี่ถ้าฤดูนี้ต้องขนาดนี้พอ ของผมจะเป็นวิธีขมวดเอาเนาะไม่ได้มัดแบบหูกระต่ายเหมือนเขานะ หูกระต่ายมัน เขาเรียกปรับระดับไม่ได้ใช่ไหม อย่างนี้เลย ขมวดเอา มันจะได้กะ อะไรนะ กะระยะตัวเบ็ดกับนี่ถูกใช่ไหม นี่เหลือไว้2ข้อก็พอ เบ็ดตัวท้าย นะ2ข้อมือเห็นบ่ ไม่ต้องยาวกว่านั้น
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกที่คุณชอบแต่ว่าระยะที่ปลามาดูดเหยื่อประมาณเนี้ย ลงปลานิลปลากายกนวลจันทร์รวมไปเลยครับ แนะนำเด้อไม่ได้สอน ลองดู โอ้โห กาแฟดีดครับขอโทษทีมือสั่น <laughs> โอ้ยไม่เสร็จสักที มัดอย่างนี้ไปเลย มันจะมีมัดแบบ3วิธีเนาะแบบ หูกระต่ายแล้วก็แบบ ม้วนแต่มันขนาดมันไม่ได้ระยะนี่เห็นไหม ให้2ข้อเท่ากันตัวล่างตัวบนนี่ เม็ดโฟมที่ใส่อะ ถ้าเป็นพวกปากกายี่สกให้ใช้เม็ดขนาดนี้เลย ใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ นี่ แทงทะลุอย่างนี้เลยครับนี่จะเล่นปากกาปลายี่สกนะครับ นี่ครับ แทงอย่างนี้เลย เวลาปั้นเหยื่อเสร็จปุ๊บให้ตะเบ็ดวางอย่างนี้ครับ วางไว้ในข้ออย่างนี้เลยครับนี่ แบบนี้ อันนี้สาธิตให้ดูเนาะ เนี่ยวางไปอย่างเงี้ยแล้วก็เอาลำโอบเลยเนี่ยให้มันอยู่เงี้ย เนี่ยไงมันตะเบ็ดออกแล้วก็ พอเราปั้นลำแล้วก็ลูดตะเบ็ดขึ้นหน่อยนึงแล้วก็เอา ลำปิดเฉยๆแค่นั้นเองไม่ต้องยัดแน่น แล้วก็ตีไปเลย เดี๋ยวลำที่มัน ปั้นให้ดูเลยดีกว่าไหม <coughs> นี่ใส่ลำไปเลยแล้วกัน ประมาณนี้ นี่ ถ้าผมแม่มือก็พอแล้วเนี่ยถ้าว่าปลามันเงียบๆอ่ะ ก็จะเล่นพวกยี่สกยี่อะไร นี่ ตอนนี้จกเข้าไปอย่างนี้ โดนอะไรวะหมด นี่วางไปอย่างนี้ครับเนี่ยตัวเบ็ดวางไว้เฉยเนี่ย ส่วนลำแล้วก็ปิดแค่ไม่ให้โฟมมันแตกเฉยเนี่ยเห็นไหม นี่ แต่เวลามันกระแทกน้ำมันก็ออกเองใช่ไหม นี่แบบนี้เลย นี่เห็นไหมปิดเม็ดโฟมไม่เฉยไม่ให้มันกระแทกกันแล้วมันแตก นี่เห็นไหม ไม่ต้องกลมไม่ต้องสวยหรอก เนี่ยพอตีไปเพื่อมันแตกเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาเองเม็ดโฟมเห็นไหม หลุดออกมาเองโดนน้ำ อย่างเงี้ยเดี๋ยวปลาก็มาลุมกินเกาะจมูกเกาะหน้ามัน เผลอไม่ได้กินด้วยเกาะหน้าเกาะตามัน โอเครู้เรื่องเดี๋ยวมาดูกันผมจะโดนปลาไหม จัดไป นี่ฮะ มา เต็มปากนะวันนี้นะตะกร้อจิ๋วนะฮะโอ้แน่นอนว่ะ นี่ฮะวันนี้เคลื่อนมาสักอุ้ยหลุดไปแล้ว โอเคใส่กระชังไอ้น้อง รอยัง รอแล้ว เข้าไปเรื่อยครับเช้านี้ ใจแน่เด้
โอ้โห ก็ถามพี่แล้วพี่กดใจผมมองไม่เห็นสะท้อนแสง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ฮะตะกร้อจิ๋วให้เขาดูกันนี่ตะกร้อจิ๋วจริงๆนะครับ ที่มัดเมื่อเช้านี้นะฮะลูกนี้เลยนะฮะที่มัดเมื่อเช้านะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อุ้ยนั่นหลุดเลย ฉีกครับนี่ครับ เบ็ดไม่ล้านะครับใช้เบ็ดอ่อนๆนะฮะคันเบ็ดปลาช่อนผมเนาะนี่ เนี่ยไม่ล้านะครับแต่ว่าคมมากครับนี่นะฮะมาดูปลากันนะครับผม ที่สมไซส์ก็3เกือบ3นะนี่ นะฮะ นี่นะโอ๊ย ถ่ายรูปนิ่งหน่อยดิ นี่ฮะ ถ่ายยัง
ได้เลย
นี่ฮะตะกร้อจิ๋วนะครับ ลูกเมื่อเช้านี่เลยนะฮะ
พี่
ไปใช่ ไปซะ จะได้โล่งไปนะครับนี่นะดูขนาดนะฮะ เนี่ยลองดูครับระยะที่ผมบอกเลยนะครับตามคลิปเลย นี่ฮะตามคลิปเลยฮะ ก็จะลุยต่อนะนี่ฮะปลาตั้งแต่เมื่อคืนที่ได้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมเนาะเก็บเลื่อมๆนี่ฮะตัวนี้ตัวพระเอกเลย พระเอกตัวนี้ฮะ ก็กระชังน้องก็จะเป็น ปลาอะไรวะ
ก็ นิ่น
ปลากานะ ปลานิลนะครับ กาไซสวยฮะกาไซสวยครับ นี่ครับ เฮ้ยเปิดฝาไว้งี้เหรอ กลับบ้านไปก่อนแล้วพี่ตามไปนะน้องก็กำลังก็ นะครับผม เพื่อนๆครับ
หลังจากที่โดนนวลจันทร์ตัวนี้เข้าไปนะครับ ประมาณก่อนเที่ยงเนาะก็พักกิน อาหารกันตามปกตินะครับ
เที่ยวกันนะครับ
ก็ขอบคุณฝีมือของพี่อ้วนด้วยนะครับ
พักผ่อนนอนเต็มที่เลย
ที่ทำปลาส้ม
เกิดปลา
มาให้กินนะ ก็คือปลานวลจันทร์เนาะที่ได้ไปเมื่อวานก่อน
อันนี้ให้ได้ทายปลาอะไรเนี่ย
แล้วก็เป็นปลากาครับแกลาบมาให้กินโอ้อร่อยมากครับ
ปลาส้มนวลจันทร์นะครับ
ฟินสุดๆครับวันนี้
ล่าปลากานะครับ
ก็น้องก็กลับไปนะครับ ผมก็อยู่ต่ออีกถึงเย็นนะครับสรุปว่า
อันนี้ปลาตกด้วยชิงหลิวนะเนี่ยปลาหางแดงปลา
ฝนตกครับ ก็เลยได้แค่นั้นแหละครับ ก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ
ปลากระพง ขนนะ
แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แซบแซบฟินฟินกันน้องๆ
ก็ยาวๆครับ กลับบ้านนะครับตอนนี้ก็
มีใส่กระชังนะตอนนี้
รอ วันหยุด
ปลานิล
และหาหน้าใหม่ที่จะไปลงต่อนะครับ
ไซส์ 3กับไซส์4นะ
ก็ฝากติดตามนะครับอาฮา Fishing Freely
ปากกาไซส์ 5 นิ้วครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
โอเคบรรยากาศโคตรดีวันนี้ ก็ชิงหลิวด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็พอได้ต้มอยู่นะฮะ กับคุณจันใหญ่นะครับ
อะไรมีปลาหลดด้วยนะ
ไม่มี
นั่นดิ
ปลากระทงเหงก็ตกปลาเมื่อเช้านี่ฮะปลาที่ได้นะครับ โอเคนะฮะ มาถ่ายรูปนิ่งนั่งรอๆกันหน่อย
ต้องฟองเหยื่อด้วยไหมเนี่ย
อันนี้ ไม่หยด ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ก็คลิปหน้าก็จะหาผลงานมาอีกนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับอาหาร Fishing Freely เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม